สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาดู ISUZU D-max ครับ รถปี สองพันห้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆครับ รอบเดินเบาไม่สั่นนะครับ ปกติ น้ำไม่ดัน ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง เครื่องแห้งๆครับ ไม่เยิ้ม คานหน้าเดิมๆนะครับ คันนี้รถประวัติดีนะครับ ไม่เคยชนหนักมาก่อน ภายในสวยสะอาดครับ เบาะหนังไม่แตกไม่ขาด ชุดคอนโซล แผงประตูสวยครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง เครื่องเสียงนี่จัดชุดกลางมานะครับ ฟังเพราะๆ คัสซีสวยทั้งสองเส้นนะครับ สีสันสวยงามครับ เงาเงา เกียร์ดีไม่มีหลุดไม่มีหอน ยางดีดอกเต็มทั้งสี่เส้นนะครับ ช่วงล่างแน่นๆ ศูนย์ดีครับ ขับปล่อยมือได้สบาย เอกสารเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับ ภาษีปีหกหก ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ